สวัสดีครับ สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับผมสวัสดีฝาก ขอบกับขอบพระคุณนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมคนละคลิปเป็นกำลังใจให้เรากราบขอบพระคุณผู้ที่ติดตามนะครับผมคนที่กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เราที่ช่อง Pos A Channel นะครับผมเราจะได้มีกำลังใจหากล้วยไม้แปลกๆมาให้ท่านดูนะผมว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้กล้วยไม้ป่าหายากอีกชนิดเลยคือเอื้องจำปาน่าน เอื้องจำปาน่านนะครับผม ไม้ใหญ่เลย ไม้ป่าแท้หายากนะครับผมหายากมาก นางคือที่สุดและ the best แล้วในการหายากและราคาค่อนข้างแรงนะฮะผมเอามาปลูกให้แบ่งทุกท่านปลูกนะครับผมกล้วยไม้ป่าหายากครับผมหลายคนถามว่าทำไมกล้วยไม้ป่ามาในสภาพแบบนี้เนาะ เนื่องจากบางชนิดนะครับผมเขาต้องเข้าไปเอาในป่านานกว่าพวกคนงานจะหามายัดใส่กระสอบมาเนาะแล้วมันเป็นไม้ที่นั่งเครื่องมานะครับเขาไม่ใช่เป็นไม้ในเมืองไทยครับเขามาจากพม่ากับประเทศลาวเขานั่งเครื่องมา กว่าการการขนส่งกว่าเขาจะมาถึงเรามันก็ค่อนข้างนาน เราผมก็อยากได้ส่งให้สวยๆไปทุกท่านนั่นแหละครับผมแต่มันไม่ใช่ไม้ฟาร์มมันเป็นไม้ป่าเขามาในสภาพแบบนี้เราต้องเอาไปฟื้นฟูเองนะผมเราเอาต้องเขาไปฟื้นฟูเองเพราะเราได้ต้นพันธุ์มาแล้ว เนื่องจากว่ากล้วยไม้ทุกชนิดกล้วยไม้ป่าเนี่ยมันเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับผม อ่ะ กล้วยไม้ป่าจำปาน่านนะครับผมเอื้องจำปาน่านกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมแบบนี้เลย ผมจะจำหน่ายนะ ผมจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม ใครที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด โทรมาหรือแอดไลน์มาที่เบอร์เดียวกันนี้ นะครับผมสำหรับเอื้องจำปาน่านดอกสีเหลืองเป็นพุ่มครับ ดอกสีเหลืองเป็นพุ่มสวยมาก ดอกหอมครับผม และที่สำคัญนางหายากมากวันนี้ผมก็ได้มาแค่สิบโล ได้มาไม่เยอะไปแย่งแย่งกับคนอื่นมาเหมือนกันกว่าจะได้มานะครับผมเอื้องจำปาน่านต้นใหญ่ดูขนาดตัวผมเลยตัวตัวผมเป็นคนที่ค่อนข้างใหญ่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับผมหนักแบบแปดสิบกว่าเลย ดูแต่ละต้นคือเขาแบบใหญ่อ่ะแต่เขาเป็นไม้ป่าฤดูแล้งจะค่อนข้างซูบหน่อยนิดนึงเพราะไม่ไม่ใช่ไม้ฤดูฝนเนาะฝนไม่ตกเขาก็จะซูบนิดนึงเราเอาไปเลี้ยงเอาไปบำรุงแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวแล้วนะครับผมกล้วยไม้ป่าอ่าจำปาน่านตัวนี้ดอกสีเหลืองสวยมาก เป็นพุ่มสวยมากครับผมตรงนี้ใครที่สนใจนะทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ใครจะรับครึ่งกิโลก็ได้ผมชั่งตามน้ำหนักจริงนะครับผมใครจะรับครึ่งกิโลหกอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบวกค่าส่งอีกเจ็ดสิบครึ่งกิโลผมขอบวกค่าส่งนะอ่าครึ่งกิโล เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกค่าส่งอีก เจ็ดสิบ เป็น แปดร้อยยี่สิบ บาทปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมหนึ่งกิโล หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรี หนึ่งกิโล หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสำหรับเอื้องจำปาน่านใครที่สนใจนะทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องจำปาน่านนะครับผมเราอาจจะมีต้นเล็กไปด้วยต้นใหญ่ไปด้วยนะครับแต่ไซส์ทุกอย่างไซส์ทุกต้นเนี่ยมันเป็นไม้คัดมามันไม่มีต้นเล็กครับผมนะฮะเราเอาไปอนุบาลเอาเองนะผมรากมาแน่นสมบูรณ์นะครับผมกล้วยไม้ที่ส่งไปเราจะไม่ฉีดน้ำพรมน้ำไปนะครับผมเราจะตากไปแห้งๆเนื่องจากถ้าเราส่งไปแบบชุ่มชื้นหรือเขียวชอุ่มแบบนี้ถ้าเขาอมน้ำไปมันจะไปเน่าในรังและเสียในที่สุดนะครับผมเนาะตรงนี้เลยใครสนใจกล้วยไม้ป่าแท้หายากทุกชนิดเข้าไปทักหาผมได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมหรือแอดไลน์โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องจำปาน่านตัวนี้ หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาได้เลยนะครับผมสำหรับเอื้องจำปาน่านนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเนาะครับผมผมขอลาไปแพ็คของส่งลูกค้าก่อนเนื่องจากออเดอร์มาอ่ะฮะโอเคครับสำหรับวันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนมีความสุขมีแต่ความรักให้กันส่งความรักให้กันส่งพลังบวกให้กันนะครับผมตรงนี้เนาะยังไงขอคนละไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่มีความรักขอส่งความรักให้ช่อง Pos A Channel ด้วยเช่นกันนะครับผมคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีวันวาเลนไทน์ Happy Valentine's Day ครับสวัสดี